นี่แหละค่ะงานแกะสลักตัวละครนาจาที่เหมือนกับในภาพยนตร์แอนิเมชันนาจาภาคสองต้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะถึงจะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนเพราะว่าแท้จริงแล้วนี่คือผลงานแกะสลักจิ๋วที่อยู่บนปลายดินสอค่ะต้องใช้ความละเอียดในการทำมากๆเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเจ้าของผลงานชิ้นนี้อย่างหลี่หมิงจุนค่ะศิลปินจีนที่ชื่นชอบการแกะสลักหัวดินสอได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ดังที่กำลังโกยรายได้อยู่ตอนนี้นะคะนาจาสองนั่นเองก็อยากจะสร้างตัวละครนาจาในรูปแบบที่ตัวเองถนัดออกมาแต่พอดูๆแล้วก็น่าทึ่งกับงานแกะสลักที่มีขนาดเล็กมากๆของเขาค่ะ ยังมีอีกหลายศิลปินที่สร้างงานศิลปะจากแอนิเมชันนาจาเช่นกันนะคะที่มณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนค่ะ เฉินจิงหยูได้สร้างงานจิตรกรรมบนฝาผนังที่มีความสูงกว่า สิบ เมตรเป็นภาพของเทพนาจาและก็ตัวละครต่างๆในเรื่องเช่นเดียวกับหวานเหยินค่ะที่เปลี่ยนกำแพงในเมืองฉางซานะคะที่มณฑลหูหนานให้เป็นภาพของตัวละครในหนังนาจาเรียงต่อกันเป็นทางยาวช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชื่นชมและถ่ายภาพกับงานอาร์ตบนกำแพงสวยๆได้ไม่น้อยค่ะ ภาพยนตร์แอนิเมชันนาจาสองอ้างอิงจากนวนิยายจีนเรื่องเทพประยุทธ์พิชิตฟ้าในสมัยราชวงศ์หมิงตอนนี้ทำรายได้รวมทั่วโลกทะลุ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะนับเป็นภาพยนตร์จีนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะ